ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวแมปบ้านหลังละห้าสิบล้านนะ ทำไมมีอะไรกันบ้างครับไปดู ขอใช้โหมดเครื่องบินดีกว่า อันดูบ้านใหญ่แล้วนะ อันนี้มันจะ เลยนะ ไป อุ้ย ก็จะโฆษณา ครับ โหเป็นรถ เองเลยนะ สามารถขับได้ไหมอ่ะ เนี่ยขับต้องทำไง ไม่สามารถจะขับได้นะครับ หลังรถมีอะไร ก็ไม่สามารถขับรถได้นะ มันเป็นรถอีกคันหนึ่งครับ โอ้ก็มีอะไรเยอะแยะเลยนะ เพราะมันบ้านหลังละ เกือบร้อยล้านนะมันก็ต้อง จะเป็นเครื่องมือฟาร์มช่างนะ แล้วอันนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้วโอเค โอ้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  ตายครับผม เกือบตายนะครับ เราไปดูในตัวบ้านกันเลยครับ อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำ โมนาลิซามีหรือเปล่า โอ้ยอันนี้มาใหม่สวยนะ ตัวเรียนอันนี้เปียโนด้วยนะ มันจะทำอะไรไม่ได้นะ มีกีตาร์มีอะไรครับอันนี้มันจะเป็น โซนห้องประชุมนะ เป็นห้องประชุม เหมือนกับเป็นห้องประชุม อะไรก็ว่าไปนะ อันนี้เป็นห้องดูทีวีนะ ก็อันนี้ไม่ได้ขี้โม้นะครับคือบ้านจริงๆนะ อันนี้เป็นห้องครัว โต๊ะอาหาร มีสองแบบให้เลือกเลยนะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะ มีหลายห้องครับเรียกว่าห้องเช่าอันนี้ห้องน้ำแบบโอ้ นี่มันจะเป็นห้องสมุดนะ มันจะเป็นห้องสมุด เอ้ย ห้องนอนดิ เราขอเช็คห้อง อันนี้เป็นห้องนอนโคตรหรูนะ บอกว่าน่าจะหลักร้อยล้านเลยก็ว่าได้นะ อันนี้เป็นห้องทำงานห้อง stream game อะไรนะ ก็ โคตรสวยครับ ก็ของแบบ คือเขาทำออกมาดีมากเลย อันนี้เป็นห้องดูทีวีนะ โห ห้องนอนโคตรสวย ก็เจ้าของแมปครับเขาทำมาโคตรดีอ่ะ คือแบบ ผมนี่โคตรชอบเลย อันนี้เป็นห้องทำงานนะ ห้องทำงาน ห้องดูหนัง ห้องอาบน้ำนะ ห้องซาวน่า คือทำออกมาโคตรจะดี โอ้โหครับผมตัดข้ามมันไปครับ ถ้ามีโฆษณา มันจะเสียเวลา อันนี้เป็น ห้องนอน โอ้ย มีห้องครัวข้างบนด้วยโคตรดี อันนี้ คือเขาทำออกมาโคตรจะดีโคตรจะสมจริงอะ ก็ฝากไปติดตามเล่นกันด้วยนะ โอ้ยว่า เดี๋ยวมันในบ้านเราจะดูครบแล้วนะ จะดูครบแล้วนะ เราไปข้างหลังกันเลย ขอเครื่องบินนะ มันจะได้ โอ้ยมีสระว่ายน้ำด้วย โอ้ยนี่เป็นบ้านในกลางของเราเรือเลี้ยงนะ มันจะเป็นคอกม้านะ นี่เป็นสวนผักนะครับ ก็โคตรสวย อันนี้เป็นสระว่ายน้ำ โอ้ยมีของเด็กด้วย คือทำออกมาดี มีป่า อันนี้ก็จะให้ดู อุ้ยมีห้องครัวข้างนอกด้วย ทำออกมารับแขกก็ดี ก็ไว้แค่นี้แหละครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยไปนะครับ บ๊ายบาย